องค์สมเด็จสัมมาพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ และท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้เรียนรู้ วิชาอริยสัจ4ร่วมกันค่ะ ค่ะ กิ่งแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะ หรือเมประทีปบุญค่ะ วันนี้ขอเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ
ว่า พี่น้องที่ร่วมวิพากษ์ก็ขอกันสัก เวลากระชับนิดนึงแล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ทั่วถึงกันนะคะ ได้ร่วมวิพากษ์กันด้วยความหลากหลายนะคะ วันนี้ คิวแรกนะคะ
ได้เข้ามาเพนที่ศูนย์เก้ารอบนี้ เพื่อจะมาบำเพ็ญกับหมู่กลุ่มและพี่น้อง และก็จะภาคเพียรในเรื่องของความอยากหลายๆอย่างที่ อยู่ในตัวเราอย่างเช่นกินข้าวมื้อเดียว ไม่กินขนมหวาน เหมือนได้มาทดสอบเลยค่ะ เมื่อเปิดตู้เย็นไปเห็นโค้กจึงถามน้องที่ค่ายว่ากินได้ไหม น้องบอกว่ากินได้ เราก็อยากมากเลยค่ะ ก็เลยได้พิจารณาเลยว่าโค้กเนี้ยได้มาจากพี่เขาเติมน้ำมันค่ะ แล้วเขาก็ แถมมาให้ ใจก็เลยคิดต่อเลยว่าจะเอา ข้าวสารไปแบ่งปันที่ข้างนอกศูนย์ เดี๋ยวจะเอาโค้กไปกินด้วย ก็เลยรีบขึ้นรถมองไม่เห็นสายพัดลม สะดุดล้มหัวเข่าแตก เดินไม่ได้ทุกข์มากเลยค่ะ ใจมันทุกข์ตรงที่อยากจะไปช่วยเพื่อนที่แปลงเกษตร เพราะนัดกันไว้กระวนกระวายใจมาก ก็ได้แต่ นอนดูเขาทำงาน เพราะว่าเราก็เจ็บขาด้วยเพราะเข่าแตกเนาะค่ะ แค่นี้ก่อนได้ไหม
แล้วก็ต่
ฮัลโหลคะ
อเลยค่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะค่ะ
อ๋อ อันนี้สองสมุทัยนะคะ เหตุแห่งทุกข์จึงยึดมั่น ถือมั่นอยากจะเดินได้อยากจะไปช่วยเพื่อน แต่ไปไม่ได้ก็เลยเครียด แล้วก็เลยทุกข์อะค่ะ นิโรธพอมาตั้งจิตทบทวนตัวเอง ก็เลยต้องปรับนิสัยตัวกระปรับใจตัวเอง รักษาแผลให้หายก่อน แล้วถึงจะเดินให้ได้ก่อน จะดีไหม พอหายดีแล้ว ก็จะได้ไปบำเพ็ญดีกว่าไหมค่ะ มรรคพิจารณาโทษของความอยากให้มากๆอยากมากทุกข์มากอยากน้อยทุกข์น้อยไม่อยากก็ไม่ทุกข์เลย จึงภาคเพียรที่จะติดยึดมากให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้เท่าที่จะพึงทำได้ค่ะ
มีพี่น้องท่านใดสอบถามเพิ่มเติมหรือจะวิพากษ์ก็เชิญได้เลยนะคะ
คืออยากได้อย่างใจหมายแล้วก็เลยไปทำที่ดีเลยความคิดก็ปรุงแต่งไปเลยเห็นไหมครับว่าจะไปกินนอกศูนย์เลย แล้วก็ชวนวิบากเพื่อนเข้าไปร่วมด้วย ก็เลยสิ่งที่เราได้วิบากก็คือวิบากไปให้เราวิบากไฟแตกนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เลยต้องมองตัวว่าเห็นมาแล้วถ้าทุกข์จากเพื่อนรู้ว่าเข้าใจว่าเนื่องจากเราเจ็บเนี่ยแต่เราไม่ได้ไปทุกข์เพราะเราไม่ได้กินโค้กอดกินโค้กครับใช่ไหมครับแต่เราว่าเจ็บจากการผิดศีล ถ้าจะย้ำแบบนั้นเป็นเรื่องนะครับแล้วเรามายึดอีกว่าเราอยากจะให้ร่างกายเราสมบูรณ์ไม่ร่างกายแต่จริงๆอริยสัจคือจิตมันมีความ ในความได้สภาพดีๆชังสภาพไม่ดี อยากได้ร่างกายที่สมบูรณ์คืนมาเพราะว่าอะไรมันอยากที่จะไปบำเพ็ญกับเพื่อนมันก็เลยชังที่จะไม่ได้บำเพ็ญกับเพื่อนถูกไหมครับอย่างนี้ ถูกไหมอย่างนั้นหรือเปล่าครับพี่ป้อมอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะมันเหมือนกับคู่กันเลยเลยแยกกันไม่ออก
เพราะฉะนั้น ใช
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
่ เพราะนั้นมันก็เลยเอาสืบเนื่องมายึดร่างกายมาเพื่ออยากจะทำให้เราทุกข์ใจว่าคือเพราะร่างกายตัวนี้แหละมันทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์ที่เรามีความอยาก ชอบที่จะได้บำเพ็ญกับเพื่อนเลยชังที่ไม่ได้ไปบำเพ็ญกับเพื่อนเลยไปเพื่อนไม่ได้
ใช่
ความทุกข์มันก็เกิดจากการที่เรามีความทุกข์ที่ไม่ได้ไปบำเพ็ญไปบำเพ็ญกับเพื่อนไม่ได้ถูกไหมครับเท่าที่ใจไปบำเพ็ญกับเพื่อนไม่ได้
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะใช่เลย
ความทุกข์นี่เกิดอย่างเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วสมุทัยก็เลยบอกว่าอยากได้ทำงาน
ใช่
แล้วก็ไม่ได้ดังใจเครียด
ใช่ค่ะก็เลยเครียดใช่ค่ะ
สมุทัยก็คือว่ามีความชอบที่จะให้ร่างกายไปทำไปบำเพ็ญได้ ก็เลยชังร่างกายที่บำเพ็ญไม่ได้มั่นถือมั่นแล้วต้องไปบำเพ็ญให้ได้สถานที่ ใช่ไหมแล้วอยากเดินได้จะได้บำเพ็ญจะยึดมั่นถือมั่นว่า อยากเดินได้จะได้ไปทำบำเพ็ญให้ได้นะครับยึดมั่นถือมั่นในส่วนจิตตัวนี้สมุทัยต้นเหตุนะครับเพราะอยากไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อาการยึดมั่นถือมั่นคืออาการอยากได้ดังใจแหละก็เลยมีความทุกข์ ต้นเหตุก็คือความเครียดก็มีความเครียดด้วยคือการปรุงแต่ง สังขารตัวนี้มันก็เลยเป็นสมุทัยที่เรารู้สึกได้ว่า อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย คือเราชอบ ที่อยากจะได้ร่างกายสภาพดีๆจะแบบชอบการบำเพ็ญ ชังที่ไม่ได้บำเพ็ญกับเพื่อนชอบการได้บำเพ็ญกับเพื่อน ก็เลยยึดมั่นถือมั่นว่าอยากจะเดินให้ได้อยากจะไปทำงานให้ได้ อยากได้ดังใจในส่วนนี้นะครับสมุทัยคือเลยชังที่ไม่ได้ส่วนนี้ ชังที่บำเพ็ญกับเพื่อนไม่ได้ ชังที่อยากเดินให้ได้ก็สังขารไปอีกว่าอยากเดินให้ได้ อันนี้ก็คือสมุทัยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับพี่ป้อม
ต้องค่ะถูกต้องเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
งั้นนิโรธเนี่ยพอเราเห็นความอยากเราแล้วเนี่ย มันก็เกิดความทุกข์ เห็นไหมครับให้ความอยากอย่างเดียวทำให้เราเห็นเหตุการณ์เลยว่าเฮ้ยทั้งที่เราเจ็บอยู่นะ เจ็บไปแล้วอ่ะแต่เรายังอยากได้สภาพความไม่เจ็บกลับมาเนี่ยทุกข์ไหม ก็เราเจ็บอ่ะ
เลยค่ะ อืม
เห็นไหมครับอันนี้คือความลวงของสังขารของกิเลสที่มันสังขารว่าอยากได้สภาพดีๆแทนที่มันจะมองเห็นความจริงตามความจริงเราไม่น่าผิดศีลเลยนะ เพราะเราไปอยากกินโค้กแล้วไปผิดศีลเนี่ยทำให้ความอยากของเราเนี่ยทำให้เราต้องได้รับวิบากกรรมนั้นนะ
อืม
เราต้องยอมเต็มใจรับเราทุกข์อย่างนี้พอเราทำอ่ะ เราทำในสิ่งนี้ความทุกข์ของเรานะครับ ใช่ไหมครับ เราถ้าเราคิดอย่างนี้เราเลยรู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วนิโรธของเราเนี่ยจริงๆแล้วล่ะ
อืม
ถ้าเราเชื่อชัดเลยว่า มันจะร่างกายเราจะดีก็ได้ถ้าเราไม่ผิดศีล หรือมันไม่ดีก็ได้ถ้าเรามันเป็นวิบากกรรมเก่าของเราแต่ในปัจจุบันเราทำดีที่สุดแล้วนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ร่างกายเราจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้เพราะเราไม่ได้ยึดอะไรว่ามันต้องดีหรือไม่ดี
อืม
แต่เราไปบำเพ็ญเราก็ทำเท่าที่เราทำได้คือ เพราะเราไม่มีความอยาก ใช่ไหมครับสภาวะของนิโรธก็คือว่า ร่างกายเราสภาพดีก็ได้ไม่ดีก็ได้เราก็ต้องเต็มใจรับ ในส่วนที่เราเป็น ให้ได้ไม่ว่ามันจะเกิดสิ่งไหนนะครับส่วนตัวมรรคเนี่ยอย่างที่ป้อมตั้งศีลมาว่าตั้งศีลมาเพื่อจะ เห็นความลวงของกิเลสที่เราไปยึดมั่นถือมั่นแล้วทำให้เรามีความยึดมั่นถือมั่นตัวนั้นคือความอยากได้ดังใจ แล้วเรารู้แล้วมันเป็นทุกข์ เพราะอะไรสภาพความจริงมันคือ ถ้ามันได้ร่างกายสภาพดีๆกลับมาเนี่ยหรือไปได้บำเพ็ญอาจจะสุขใจ ถ้าไม่ได้บำเพ็ญกับเพื่อนจะทุกข์ใจใช่ไหมครับ ทั้งที่เราเจ็บอยู่มันก็เลยไปกดดันตัวเองตีตอนอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมเล่าเอาเป็นอริยสัจเลยนะไอตัวเนื้อเรื่องเดี๋ยวไปเขียนกันอีกที
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้แตกความเข้าใจว่าโอ้โหกิเลสเนี่ยมันสังขารปรุงแต่งไปไกลมาก ไปทำให้เราเลื้อไปเราจับอาการของต้นมันไม่เจอ
ใช่
มันก็เลยทำให้เราทำให้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราเนี่ยผิดไปเสมอ
ถูกเลย อืม
อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจในมรรคนี่อ๋อเรารู้แล้วว่าตั้งศีลมาเห็นอะไรเห็นความลวงของความอยาก
ใช่
ที่อยากได้ดั่งใจหมาย ได้ดั่งใจแล้วสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจแล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่คือความไม่มีจริงๆแล้วมันคือต้นเหตุมันคือความอยากได้ดั่งใจหมายของเราต่างหากที่อยากได้สภาพดีๆชังสภาพไม่ดี
ค่ะ
ศีลก็เลยมาจับตัวมายาตัวนี้ได้ เราก็ปฏิบัติมรรคด้วยการตั้งศีลมาจับอาการของกลลวงของกิเลสว่าเราจะไม่อยากได้ เราจะตั้งศีลมาด้วยการไม่ทำผิดศีล ก็คือจะไม่โดนมายากลลวงของความอยาก ไม่อยากไม่ทุกข์ก็จะคิดเขียนว่าอะไรครับไม่อยากอยากมากทุกข์มากไม่อยากไม่ทุกข์
ใช่ใช่
ผมพยายามจะสืบเนื่องต่อเรื่องของพี่ป้อมให้มันเป็นประเด็นให้อยู่สภาวะตัวเองไปนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เห็นความอยากแล้วเนี่ยเห็นไหมออกมาอยากมาอยากมากทุกข์มากไม่อยากเลยไม่ทุกข์เลย
อืม
แล้วขณะไปเราเขียนอย่างเงี้ย เราก็ยังมีความอยากนี้ที่มันยังมีเศษส่วนเหลือหรือกิเลสอยู่เนี่ยมันก็จะปรุงแต่งต่อเฮ้ยไม่ได้มันต้องไป มันก็จะมีปรุงอีกเราก็ต้องพิจารณาอีกไม่มันไม่ใช่ถ้าฉันไม่อยากฉันไม่ทุกข์แล้วนะ แกไม่ต้องมาหลอกฉันนะกิเลสฉันเห็นตัวเธอแล้วในอาการนั้นความอยากเป็นทุกข์ไม่ได้เป็นสุข สุขสมใจแล้ว สุขสมใจแล้ว ชอบใจ ไม่ใช่แล้วมันทุกข์ใจเพราะอะไรณขณะนี้มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับฉันแล้วฉันยอมรับในกรรมนั้นเห็นความต่างในกิเลสตัวเรา
ค่ะค่ะ
เราก็จะชัดในจิตเราอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เราก็สำนึกไปโอ้โหเราผิดศีลมาตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะแอบแค่อยากกินโค้กทำให้เรามีเห็น ได้รับกรรมนั้นแล้วยังได้รับเศษของกิเลสที่มันส่งผลให้เราต้องมีความเจ็บตัวแล้วมายึดมั่นถือมั่นในเรื่องนี้อีกดูสิแค่ผิดศีลแค่กินโค้กอย่างเดียวนะโอ้โหความอยากอย่างเดียวทั้งอยากกินโค้กทั้งอยากให้ร่างกายหายทั้งอยากให้ร่างทั้งอยากไม่ได้อยากบำเพ็ญทุกอยากเลยทำให้ฉันทุกข์ขนาดนี้
อืม
นะครับมันก็คือการปรุงแต่งของกิเลสที่มันส่งให้เรามีแต่ความอยากได้ดั่งใจหมายนะครับ
จริง
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจริงๆของป้อมเนี่ยก็คืออยากกินโค้ก
ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันร้อนอ่ะเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย
อยากกินโค้ก
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อยากมากเพราะว่า
อยากมาก
อ่าใช่
มันความอยากจุดแรกเลยก็คืออยากจะกินโค้ก นะคะแล้วพอหลังจากที่ ความอยากตรงนั้นปั๊บไปคว้ามาปั๊บ มาตลีมาทันทีเลย นะคะ ในขณะที่ล้ม สะดุดหกล้มนะคะไม่ได้เข่าแตกอย่างเดียวนะคะกระเบื้องแตกด้วย นะคะมันแตกพร้อมกันทั้งสองสิ่งเลยเนี่ย ฉับพลันทันใดนั้นเนี่ยถึงขนาดหมดแรงสุดๆซึ่งมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้น ใช่หรือเปล่าป้อม
ใช่ค่ะใช่เลย
คือหมดแรงแบบหมดเรี่ยวหมดแรงจนไม่สามารถที่จะทำอะไรไหวเลย
มัน เพราะมันคงเครียดด้วยอะค่ะพอเป็นภาวะเครียดปุ๊บมันก็เลยหมดแรงเลยไม่อยากจะทำอะไรเลย
ค่ะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าความอยากจุดแรกก็คืออยากจะกินโค้ก ไม่ใช่เรื่องของอยากเรื่องของการบำเพ็ญตัวนั้นเป็นตัวตามมา คราวนี้พี่น้องจะได้ช่วยกันขยายผลนะคะเชิญค่ะ
ตาม
ผมขอแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเสริมนิดนึงพี่ป้อม ก็คือจากที่ตะกี้พี่เอ๋เล่าให้ฟังมาเชื่อชัดเลยนะครับว่าพอความอยากเห็นแล้วเนี่ยเราไม่ได้พิจารณาตัวความอยากลงไปเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นหนึ่งอีกเนื้อจะเป็นเนื้อเรื่องหนึ่งก็ได้นะว่า พอเห็นโค้กเนี่ยเรามีความชอบในการอยากได้กินโค้กอยู่แล้วอะ มันก็จะปรุงแต่ง จิตเราเนี่ยให้ฝังยึดมั่นถือมั่นว่าต้องได้กินแล้วสุขใจ มันก็เลยวนเวียนอยู่ในตู้แถวตู้เย็นอยู่แถวนั้นแหละครับ
คือสัญญาเดิมมันออกมาค่ะว่า
ใช่
แล้วเนี่ยมันต้องรสชาติแบบนี้นะแบบชื่นใจมาก
ใช่
มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะพอได้โอกาสปุ๊บถามปุ๊บเอาเลยปั๊บเลยค่ะ
ครับ
มันก็เลยไม่ได้พิจารณาอย่างอื่นเลยทำเต็มที่เลยแล้วก็คิดเองเออเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละ
ค่ะ
ผมจะอธิบายแชร์เรื่องนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไอการปิติธรรมวิจัยวิตกวิจารจะเป็นอย่างนี้นะพี่ป้อม
ค่ะ
ถ้าเรากำหนดรู้ความวิตกกันให้เกิดความอยากแล้วมันมีวิตกอยู่สองส่วน วิตกส่วนแรกเลยคือส่วนที่เราไม่รู้ว่ามันมีตรรกะตัวนี้ทำให้เรามีความอยากทำให้เรามีความวิตกกังวลทำในสิ่งที่ไม่ดีตลอดเวลาแม้กระทั่งคิดพูดทำนะครับ มันก็เลยยังไม่เห็น ในส่วนที่เอาโทษออกจากมันได้แต่เราจะไปเพิ่มโทษให้ตัวเราเองอันนี้คือวิตกะที่เป็นส่วนของกิเลส ที่เราจะไปเสพ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตกะแล้วก็วิตกวิจารเนี่ยวิจาระเนี่ยเราต้องรู้วิจาระคือเราต้องรู้ในส่วนของจาระคือจิตของเราที่มันเคลื่อนออกไปเนี่ย ว่ามันมีสัญญาเก่าที่มีความอยากคือความลวงของเราที่ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัย เราถึงจะเอาวิตกะที่ไม่ดีแล้วก็เห็นจิตของเราจาระที่ไม่ดีเนี่ย มาวิเคราะห์ธรรมวิจัยอันนี้เขาเรียกว่าธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ข้อแรก ข้อที่ธรรมวิจัยข้อ2นะครับ
ค่ะ
เราจะได้เห็นความไม่ดีไงเพราะอะไรเรากำหนดไปเลยว่าตัวเนี้ยมันเป็นกามวิตกนะมันเป็นกามวิตก แล้วความอยากคือความเบียดเบียนจิตตัวเอง พอไม่ได้ดังใจมันก็มีพยาบาทวิตก สืบเนื่องเลยเห็นไหมครับ เราต้องรู้ต้องกำหนดตัวนี้เลยวิตกของตัวตรรกะตัวแรกของเราเนี่ยมันคือถ้าเรากำหนดรู้ให้ได้พยายามให้รู้ให้ได้นะครับ
ทางสอบ
พยายามพอเรารู้ส่วนนี้เนี่ยพี่ป้อมก็จะเชื่อชัดไปเรื่อยๆว่าอ๋อจาระในจิตของเราเนี่ยมันมีความอยากทำอย่างสิ่งที่ไม่ดีทำกิริยาที่ไม่ดีความคิดที่ไม่ดีแม้กระทั่งการออกไปทำในผิดศีลที่ไม่ดีมันก็ยังทำได้เลยอันนี้คือจาระที่ไม่ดีเพราะมีวิตกะที่ยังไม่ทำมาวิจัยคือยังไม่ได้ทำใจในใจ พอเจอผัสสะกระทบวัตถุตัว โคกแล้วเนี่ยไม่ได้ทำใจในใจใหม่ยังให้สัญญาเก่าที่มีเวทนาในความชอบมันอยู่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าอยากเสพจิต เจตนาของเราเลยคือ กามตัณหาภายนอกก็เลยอยากกินขึ้นมาอย่างเดียวเลยก็อยากทำทุกเรื่องเลย อยากกินอย่างเดียวอ่ะเสวยเลยตอนนั้นมันยังไม่สมใจอยากไง มันก็เลยคิด ทำทุกอย่างเลยแม้กระทั่งออกนอกศูนย์เลย นั่นก็เลยส่งผลให้เราได้รับผิดศีลไปอย่างนั้นนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อธรรมวิจัยคือเราต้องทำใจในใจเราใหม่เฮ้ยจะคิดอย่างนั้นไม่ได้นะอยากแบบนี้คือเป็นโทษนะอาการอย่างเงี้ยที่น่าเกลียดมากเลยอยู่ในศูนย์เราก็รู้แล้วโค้งไม่ดีแล้วมันดีตรงไหนเราไม่ได้เอามันมาทำใจในใจใหม่ บางคนก็บอกเฮ้ยไม่อยากไม่ทุกข์ไม่มองก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหมครับ ไม่มองก็ไม่ทุกข์ แต่จริงๆแล้วในใจยังมีอย่างที่อาจารย์บอกอะ เดินหันไปผ่านไปผ่านมาแต่ใจยังมีความชอบอยู่อะ อยากกินเนี่ยเห็นไหมครับเพราะเรายังไม่อ่านเวทนาตัวชอบชังมันอยู่ ซึ่งมันเกิดจากความอยากอะแหละ ฟังพอฟังเข้าใจใช่ไหมครับ ฟังแล้วงงไหม พอฟังเข้าใจไหมครับ นั่นแหละคือผมจะบอกว่าเราต้องอ่านตรรกะไอตัวกามวิตกของเราเนี่ยตัววิตกกังวลเราเนี่ยให้เห็น
ไป
แล้วมันก็พยายามจะทำเพราะมันยังไม่ได้ดั่งใจหมายไง มันก็เลยคิด วนอ่านสังขารปรุงแต่งไปสู่ความทุกข์ทั้งที่ขวดมันตั้งอยู่แค่ตู้เย็นน่ะแต่มันปรุงแต่งให้สู่ความทุกข์ทั้งหมดเลย แล้วทำชั่วได้ทุกเรื่องทำไม่ดีได้ทุกเรื่องได้จริงเลยเห็นไหมครับ
จริงเลยค่ะจริง
นี่ คือความจริงของความลวงของกิเลสที่มันสามารถทำให้เรา ผิดศีลทำให้เราเกิดทุกข์โทษภัย ที่ส่งผลให้เราได้รับกรรมนั้นนะครับอันนี้เลยถ้าเรามาเห็นตรงนี้เราเห็นตัววิตกเราแล้วเนี่ยเรากำหนดรู้ได้แล้วเป็นกามวิตกเราก็เห็นจาระเราและเจตนาเราคืออะไร มันอยากกินโค้ก เห็นไหมครับเราก็ทำใจในใจใหม่
ค่ะ
ว่ามันไม่ดีนะโค้กไปกินแล้วเป็นอะไรเป็นน้ำตาลนะแล้วก็ผิดศีลด้วยนะเนี่ยเราก็วิจัยของเราไปจนเราเชื่อชัดกิเลสมันคลายทำใจในใจ เนี่ยแหละครับคือเราก็จะเห็นตัดความอยากก็คืออริยสัจสี่ทั้งหมดนั่นแหละครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้เราจะทำมาวิจัยถูกจะได้วิจัยมันถูกต้องดูวิตกแล้วดูวิจาระดูจิตเรา ดูความคิดที่มันตก คิดยังไง แล้วก็ดูจิตเราแค่นี้ครับจะมาทำมาวิจัยได้
ค่ะ
นะครับโอเคครับประมาณนี้ครับพี่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะมีท่านใดอีกไหมคะ ค่ะมีท่านใดจะสอบถามอีกไหมคะ มีไหมคะ นับ หนึ่ง
จะถามว่ากินโค้กมันผิดศีลยังไงครับ
เอามี ขำดีค่ะคำถามนี้ขอตอบแทนค่ะโค้กเป็นสิ่งมีประโยชน์ไหมคะ
ตอบแทน
คิดว่าโค้กมีสิ่งมีประโยชน์ไหมคะ
โค้กเหรอ มีประโยชน์ไหม อืม มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะผมว่า
ใช่ค่ะถ้าอยู่ในป่าแล้วไม่มีอะไรเลยโค้กมีประโยชน์ แต่คือสมมุติถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในสภาพที่เหมือนมีของที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้อะค่ะคือโค้กอะมันเป็นเหมือนกับเป็นน้ำอัดลม เป็นของที่มีพิษอะเนอะ มาสักหรืออะไรก็ว่าเป็นตัวเอง
แพ้ ไม่สิ่งที่ เมื่อตั้งศีลไว้เราก็คือต้องยึดตามศีลของเอง
เขาไม่ได้ว่าศีลตัวนี้ไว้
ค่ะ
มันก็ผิดแน่นอน
ขอกันนะครับตัดครับผม ศีลจริงๆแล้วกินโค้กไม่ผิดให้เราสบายสบาย ถ้าไม่เราให้มีทุกข์ทางจิตที่เราอยากได้ต่างสุขใจไม่ได้เป็นชอบเย็น ทั้งที่เราก็เอาแล้วครับมันมีแต่น้ำตาแต่เราไม่ในของ ทุกโทษภัยของคนทำให้เราไม่เห็น เห็นไหมครับความอยากทำให้เราไม่มีปัญญามอง อยากได้ดังใจทำให้เราไม่มองก็ อันนี้ครับ แทนนี้ละกันครับผม
ครับขอบคุณครับ
สาธุครับ
ทำ แล้วกรณีอย่างนี้ค่ะกับพี่น้องนะคะจะโหวตไหมคะเคสนี้ จะโหวตไหมคะเพราะจริงๆเขียนมาได้หนึ่งแล้ว
โหวตได้ค่ะ
โหวตเนาะงั้นก็
เห็นด้วยค่ะโหวตได้ค่ะเพราะเมื่อกี้ถามพี่ป้อม
ค่ะเพราะว่าเขาก็เขียนมา
พี่ป้อมเขียนมาค่ะ
ใช่เขาเขียนมาระดับหนึ่งแล้วส่วนจะเพิ่มเติมยังไงก็ค่อยทีหลังก็ได้แต่โหวตนะคะ ถ้าจะโหวตพี่น้องเดี๋ยวเราจะโหวตนะคะ ก็ค่ะก็คือ เป็นการโหวตให้คะแนนนะคะการนำการบ้าน หน้าห้องวิชาอริยสัจ4นะคะค่ะความเบิกบานระหว่างการนำเสนอค่ะ พี่น้องก็สามารถติ๊กได้เลยนะคะถ้าพี่น้องที่ท่านใดที่จะร่วมโหวตนะคะว่าท่านจะควรใช้ได้ดีก็โหวต ข้อ2ค่ะการนำเสนอที่ครับก็เลือกได้ดีมาก2เลือกได้เลยค่ะ ข้อ3การเขียนถูกตามหัวโทษมาค่ะปรับปรุงใช้ได้ดีมากนะ สุดท้ายนะ การบ้านที่นำเสนอสามารถสู่บัตรสู่การพูดได้โดยลำดับ ไหมคะก็ ลองดูนะคะว่าสามารถ ได้โดยลำดับไหมคะ ก็ ติ๊กได้เลยนะคะถ้าท่านสนใจข้อไหนนะคะ ค่ะเมื่อท่านติ๊กครบทั้ง4ข้อแล้วกด Submit ค่ะ ก็ส่วน
มัน
ก็อยากให้ คุณป้อมอะค่ะ เล่าถึง เล่าสั้นๆว่าหลังจากที่มาร่วมให้พี่น้องเอาเรื่องนี้ค่ะเรื่องอยากกินโค้กมาพูดคุยในห้อง อริยสัจ4นี้แล้วเนี่ยค่ะภาคกลางรวมพลังสู้กิเลสแล้วเนี่ย ความรู้สึกของทุกข์เนี่ยมันเท่าเดิมมันลดน้อยลง หรือว่ามันจางคายไป มันเป็นยังไงให้พูดสภาวะของคุณป้อมมาค่ะ
คือพอได้เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยค่ะ เรารู้สึกเลยว่า เราทุกข์น้อยลงเลยนะเราเริ่มเข้าใจชีวิตเลยว่าอ๋อเนี่ยนะความที่ผิดหลายๆอย่างมันประสานกันหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะผิดในเรื่องของศีลไม่ว่าจะผิดในเรื่องของดูที่เนี่ยจะออกไปกินที่ป้อมเล่าให้ฟังว่าดูที่เนี่ยอยากจะออกไปกินข้างนอกศูนย์ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเลยว่าโอ้ยตอนนี้เราต้องปรับปรุงตัวเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพากเพียรให้ได้มากที่สุดเลยค่ะแล้วก็จะพยายามแบบนะ เชื่อพยายามที่จะไม่แบบว่า แบบไม่ผิดศีลนะคะพยายามที่จะตั้งมั่นให้ได้ดีอะค่ะประมาณนั้น แล้วก็
ทุก ทุกมันลดลงในระหว่างที่เราเขียนอริยสัจ ใช่ไหม
อ๋อไม่
ในระหว่างที่พูดในห้องหรือตั้งแต่เขียนแล้วก็ลดลง
อ๋อพอเริ่มเขียนน่ะ เราก็ยิ่ง เข้าใจในคุกเลย เราก็เริ่มค่อยๆปรับตัวเองปรับหลายๆอย่างมันก็เริ่มค่ะแต่ก่อนหน้านั้นพอเป็นนะคะพอเริ่มขาเนี่ยก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะแล้วขาก็หายไวมากพี่แหม่มยังถามเลยว่าเฮ้ยทำไมหายไวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องที่เองยังถามว่าหายไวจังเลยเพราะพอเราปรับจิตตัวเองเราทบทวนจิตตัวเองปุ๊บเนี่ยมันก็หายวันเดียวก็หายเลยค่ะเรื่องการเดินไม่ได้อะขาเริ่มหายไวมากเลยเราเพราะว่าเราก็มีวิธีการของเราเนอะอะไรเงี้ยอ๋อแต่ว่าใจเราไร้ทุกข์ปุ๊บมันนั่นเลย
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
มันเริ่มหายเลยภายในเรื่อง
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าทุกข์อะหายตั้งแต่เริ่มเขียนอริยสัจแล้ว แล้วพอ
ใช่
เอาเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกับพี่น้อง ในห้องนี้แล้วเนี่ยค่ะ พูดคุยภาษาโลกุตระอริยสัจสี่เนี่ยค่ะมันรู้สึกยังไงรู้สึกว่า มัน มันเฉยเฉยมันเป็นยังไงความรู้สึกอยากรู้ว่าเปรียบเทียบระหว่างที่เอาพอเราเขียนแล้วแต่เรายังไม่ได้มาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยตอนเนี้ยมาเล่าให้เพื่อนฟังมีเพื่อนท่านนั้นวิพากษ์เพื่อนท่านนี้วิพากษ์เนี่ย คุณป้อมรู้สึกยังไง
อ๋อเราก็เริ่มแบบว่า คือเหมือนแบบดีใจนะคะที่เพื่อนได้มาให้เรามาบำเพ็ญเพิ่มอีกค่ะแล้วก็ได้ข้อคิดจาก พี่น้องอีกมันก็เลยทำให้เราอ้าวเราจะได้ไม่หลุดศีลอีกค่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้เราแบบ
อืม อืม
เราจะพักเพียรเรื่อยๆเลยเราจะตั้งใจมั่นนะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะมันก็เป็นการเติมเต็มนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณป้อมมากนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องร่วมวิพากษ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ